Educate เนี่ยมาจากภาษาละตินแปลว่าการควักออกมา
อืม
แต่ด้านการศึกษาคือคนมีการศึกษาคือคนที่สามารถดึงเอาสิ่งเรียนรู้ออกมาใช้ได้
อืม
ไม่ใช่การรับเข้าไป
อืม
นั่นหมายความเวลาเราไปฟังสัมมนาที่ไหนใช่ไหมครับถ้าเราไปเพื่อศึกษาเราต้องสามารถจะดึงออกมาได้ว่าเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับ
เจ้ามือ
อะ
เจ้ามือมาแล้วเจ้ามือ
โอ้เจ้ามือมาแล้วโอ้ดีใจมากเลย
ครูครับครูครับครูครับเด็กชายโจ้มา
นักเรียนเตรียมกราบนะครับ มีคนหนึ่งบอกว่าแม้ผมไม่เก่งอะไรแต่ผมต้องให้ความเมตตาเป็นจุดเด่นของผม
อืม
บางคนบอกว่า จะมีสาระอะไรถ้าคุณเป็นเพียงแค่ไม่ได้เก่งไม่ได้มี connection แต่มีแค่ความเมตตา ก็ให้ดูแม่ชีเทเรซาใช่ไหม
อืม
แม่ชีเทเรซาเป็นชื่อจริงชื่อแอกเนสนะครับแอกเนสเป็นแม่ชีตัวเล็กๆที่สุดคนหนึ่ง นะครับที่สำนักสงฆ์ของแคทอลิก
อืม
แล้ววันหนึ่งเดินทางไปที่อินเดียนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีความเรียกว่า touching มากที่เศร้ามากที่เห็นคนที่ก่อนตายเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ข้างถนน
อืม
แล้วก็ปูใบตองเอาไว้ใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งที่เป็นความฝันของเธอคือว่าขอให้ได้เอาบ้านสร้างบ้านให้คนก่อนตายได้มีความสุขก่อนที่เขาจะตายไป มีความฝันแบบนี้นะครับมีความเมตตา ผลเนี่ยทำให้เกิดไอเดียธุรกิจอะไรอย่างมากมายนะครับหลายท่านก็คงทราบนะครับว่าแม่เทเรซาก็ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงรับรางวัลแบบว่า Social Enterprise นะฮะ เหมือนกับ โมฮัมหมัดยูนุสที่รู้จักไหมที่ทำให้เด็กชาวบ้านแม่บ้านของบังคลาเทศขายโยเกิร์ต
อืม
แล้วก็สร้างบ้าน เป็นคนเดียวที่มี300บริษัท ทุกบริษัททำเพื่อผู้หญิงในบังคลาเทศ
อืม
เลียนแบบมาจากแม่ชีเทเรซา
อืม
แม่เทเรซาไปเหมาสวนมะพร้าวมาเพื่อเอาเศษมะพร้าวมาทำให้ชาวบ้านมาถัก เริ่มต้นต้นทุนแรกก็เอารถของตนเองที่พระเอามาให้เอามาประมูลขายแต่ที่จะขายได้ตัวเลขสมมติว่า100,000 บาทนะ ก็ทำไปคูปองคูปองละ5 บาทเอามา100,000คูปองก็เลยแทนที่จะ100,000 บาทก็ได้500,000 บาทเอามาซื้อที่ดินเพื่อว่าจะทำโครงการหมู่บ้าน ก่อนที่คนจะตายไปอย่างเงี้ย
อืม
นะครับส่งเสริมอะไรมากมายนะครับประเด็นคือวันนี้เราไปอยู่ที่ไหนเราผลิตผลงานไหมนะครับถ้าเราผลิตผลงานมี productive ก็ถือว่าเราเป็นคนที่ใครไปไหนก็ชื่นชอบ
อืม
เราต้องยอมไม่ได้ที่ไปอยู่องค์กรไหนไปเป็นที่ไหนแล้ว คนไม่รับประโยชน์จากเราเลยใช่อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเราลองคิดดูนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ6ก็คือมีความยุติธรรมนะครับ อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องแสดงเจตนาชัดเจนว่าเราไม่หลอกลวงใคร ให้ก็ให้ลงทุนก็ลงทุนต้องแยกกัน เราลงทุนได้นะครับหวังผลดิว พี่ดิวธุรกิจร่วมหุ้นกับนานากำไรแบ่งครึ่งกันทำได้แต่ถ้าให้ต้องให้จริงอย่าไปให้แล้วก็มาแทรกผลกำไร ใช่ไหมครับบางคนเนี่ยไม่เคยมีชื่อในการให้เลยทุกอย่างเป็นเรื่องลงทุนกันหมดซึ่งไม่ผิดนะครับแต่ทำให้คุณก็จะไม่มีความยุติธรรมนะมันต้องมีเพราะยุติธรรมแปลว่าบางคนอาจจะอ่อนกว่าเรา อ่อนด้อยกับเราเขาก็ควรได้รับบ้างใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเราจะแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คนอื่นเงี้ยลงอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ต่อไปจะจบแล้วนะครับ ข้อ 7 มีความ คล้ายๆจริงใจเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้แกล้งทำเป็นคนไม่ได้แกล้งทำเป็นคนอำพรางนะหรือว่าภาษาไทยว่าปากปราศัยน้ำใจเชื่อนคอนะครับ
อืม
แกล้งพูดแกล้งโปรโมทไปแต่มี hidden ว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่าง
อืม
เพราะในที่สุดคนก็จะรู้
อืม
ใช่ไหม ผมยังย้อนไปถึงสมัยที่ผมอยู่ป.6 เลยนะ ตอนป.6 เนี่ยมีอาจารย์คนหนึ่งเป็นอาจารย์เกษตรนะครับ
อืม
แล้วยังจำได้ยัง moment ยังจำได้โอ้โหอาจารย์นี่ดีมากเลย ไม่เคยอะไรสอนมากเลยพานี่ไปถ่ายรูป นะรูปมีบางรูปยังมีอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ขายนักเรียน
อืม
เราก็รู้สึกจดจำที่ดีแต่พอนานขึ้นเรารู้ว่าโอ๊ย อาจารย์นี้ไม่สอนวิชาอะไรเลยแล้วก็ทำธุรกิจกับนักเรียน
อืม
ผมจะได้บอกว่าต้องเก็บตังค์มาเพื่อมาซื้อรูปที่อาจารย์ไปถ่ายแล้วก็มาขาย <laughs> เข้าใจไหมแล้วนักเรียนทั้งห้องเนี่ย เกือบทุกครั้งเลยทุกเดือนจะมีเหตุการณ์เนี่ยวันนี้แปลงเกษตรเราไปที่นี่การไปถ่ายรูปแล้วก็มาขายนักเรียน
ใบละบาท
เนี่ยใบละ 4-5 บาทนี่แหละแล้วก็รู้สึกแพงรู้สึกว่าโหต้องเก็บตังค์อ่ะคือเพื่อจะมีรูปเพราะรูปโปสการ์ดปัญหาเยอะแล้วอาจารย์เขามีกล้องที่ดีไง
อืม
จริงไหมแล้วก็
อาจารย์เก็บกดมาก
พอผมกลับไปที่เดิมเนาะก็คนนี้ก็ไม่ได้มีผู้ชื่อเสียงอะไรก็อยู่แบบเป็นเพลนใช่ไหมครับพอดูสีนักเรียนก็ยังมาเก็บตังค์ซึ่งก็ไม่ว่ากันแต่ว่าจำได้ว่าไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายจำได้แต่ว่าวิชาเกษตรเนี่ยจะต้องมีไปถ่ายรูปซึ่งตอนเด็กเราไม่รู้เรื่องเราสนุก ใช่พี่น้องก็ต้องระวังว่าเวลาเราดีลอะไรปุ๊บถ้าเราไม่จริงใจนะครับเรื่องมันก็จะแดงออกมาแน่นอน
อืม
แล้วเราก็ไม่เป็นที่ชื่นชอบเราไม่ถูกบอกต่อนะครับ
อืม
สุดท้ายคือเป็นคนมีเหตุ